เอาว่ะ trailer ใหม่ วันที่ 2 มกราคม
ทำไมอะ
2022 oh my god จัดไป
โอ้โห
Uncompromising Mode Squeaky Clean Update Trailer มา เดี๋ยวชัก
ปึ๊บปึ๊บ
คลาสสิกคลาสสิก
Uncompromising mode Squeaky clean หนู
โอ้หนู อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันทำอะไรวะ โอ้ Plague Mark Rat Mark โอ้ <laughs> นั่นอะไร
เดี๋ยวนั่นไอเห็นที่ขอบจอใช่ไหม
โอ้ย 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 เฮ้ย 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 โอ้ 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 อะไรอะ หลุมดำเหรอ
What the fuck What the fuck
What โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรวิ่งผ่าน
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
โอ้ my god
เมื่อกี้กูคิดเองหรือเปล่าว่าหนูมันลื้อฟาร์มเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
มาแล้วใช่ไหม
โอ้โห
มาแล้วใช่ไหม
โอ้ my god โอ้โห
โอ้โอ้จี้สัส
โอ้ทิ้งท้าย
มึงนาวหรือซูน
มันมาแล้วแหละ โอ้ มันมาแล้วแหละ
<laughs>
โอ้ no สิ่งที่กูกลัวที่สุด มันมาแล้วอย่างนั้นหรือ โอเคครับสวัสดีผมพีกุ้งเองนะ วันนี้อยู่กับเกม Don't Starve Together Uncompromising Mode นั่นเอง ว้าว โอ้วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าโอบเข้าเซิร์ฟได้แล้วโว้ย
Finally
หลังจากใช้เวลาอยู่นานมากนะครับ หาวิธีนานมากนะครับ ต้องขอบคุณพี่เจมากเลยนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ทำให้โอบเนี่ยสามารถมีโอกาสเข้าเซิร์ฟได้อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวมันเข้าเร็วมากความรู้สึกนี่มันอะไรกันมันเร็วมาก
<laughs> มาครับ บอกเลยครั้งนี้นะ เป้าหมายของเราเนี่ยยิ่งใหญ่อีกแล้ว ไป Ancient Full River เลยดีกว่า
เฮ้อ
part นี้ถ้าเป็นไปได้นะ โอเคครับ เอานาฬิกามา เฮ้ย Second Chance มันใช้2อันเลยเหรอวะ
สองอันเหรอ
เฮ้ย หรือโดน nerf แล้ว โอ้ my god โดน nerf แน่เลย
อ้าวชิบหายแล้ว
Uncompromising nerf เรียบร้อย เฮ้ย จริงๆนะเนี่ย ไอ้ Second Chance นี่มันปรับใหม่นะฮะ มันใช้ Time Piece 2อันเลยนะ เอาว่ะ
เดี๋ยวปกติมันใช้อันเดียว
ใช่ใช่อันนี้ใช้2อันเลย ไปเตรียมของให้พร้อมไป เดี๋ยวเราต้องลงไปหาข้างล่างเนาะ แล้วเราจะสู้ไอ้
เดี๋ยว
tentacle ยักษ์ไหวป่าวะ
พอได้อยู่นะตอนที่ผมลอง เมื่อ part นู่น
<laughs> part นู่น ยาวไกลเหลือเกิน เพราะว่าเราอัดล่วงหน้านะ อย่างที่เคยบอกไปแล้ว เก็บของครับ มา เต็มตัวให้พร้อม
เดี๋ยว
เฮ้ย
อีเวนต์
อีเวนต์มา
เขา uncompromising เขาอัปเดตอีเวนต์ใน trailer
เออ ใช่เข้ามาแล้วเรียบร้อย
ใช่ไหม
เออ โอ้ไม่ก็เดี๋ยวลุงมากันเต็มเลยอะกระดูก
พี่แกลิสแกลิเป็น
กระดูกเหรอ กระดูกเหรอ เฮ้ย โอ้อุ้ยป้าเกือบตาย ป้าเหรอ มึงทำลายป้า ป้าต้องเอาคืน เป็นมารยาท มีเมล็ด dragon fruit อีกไหมเนี่ย
น่าจะหมดแค่นั้นแล้วป่ะเท่าที่มีอ่ะ
เฮ้ยเสียงหนูเสียงหนู เสียงหนู
เอาอีกแล้ว
แล้วเขาเพิ่งอัปเดตมานี่หนูใหม่มานะเว้ย โอ้ไม่ก็เร็ว
โอ้ my god เดี๋ยว
อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมึงล้อกูเล่นบ่นี่
อะไร
มันฝรั่งโดนเนี่ย
มาฝรั่งโดน nerf เหรอ คืออะไร
มันเติม Morning Star แค่4ได้แค่ 4% เองเหรอมึงล้อกูเล่นปะเนี่ย
โอ้โห เอาว่ะ patch ใหม่ อัปเดตใหม่ยังดุ
You why did you do that
<laughs> ไม่เป็นไรนะโอม <laughs> อย่างน้อยเราก็ทำใช้อย่างอื่นแทนก็ได้แม่
ไอเชี่ยมัน nerf Morning Star เติมแล้วด้วยจาก Morning Star ไปมันก็ต้อง nerf จาก Bug Zapper ด้วยดิ
อันนี้เป็นไปได้ เป็นไปได้
ไอเชี่ย 4% เท่ากัน Why did you do that
แบบเขาคงคิดรู้แหละว่ามันหาง่ายไงโอบได้ลูกตาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วว่ะ โอ้โห
ทำไอติมไปเลยก็ได้นะเพราะมันจะเน่าแล้วอะไออะไรนะ
ดีเอามา น้ำแข็งแล้วก็น้ำผึ้ง2โอ้โหเอามิลกี้เวย์มาแดกไอ้เหี้ยบอสบอกมึงไม่เกรงใจกูเลยแหละ
ก็มันเอาไว้แดกอยู่แล้วอะมึงอย่าบ่นมาก
<laughs> อันนี้ไอติมมาแล้ว เก็บใส่ตู้เย็นเลย แป๊บหนึ่งนะแสงแยงตา ใครก็ได้ใส่ฟิลเตอร์แสงอาทิตย์ที่หน้าต่างผมดิ แม่งเอ้ยสว่างชิบหาย อ่ะมาโอ้ยโชคดีเนี่ยนี่ยังพอมีไอ้ timepiece อยู่เนี่ยไม่งั้นนี่แย่เลยนะฮะ
เดี๋ยวพี่มีอะไรบับไหมอะ
มีอันนี้เอาไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะมาเตรียมของไปใต้ดิน ใช้อะไรบ้าง หาของเก็บไว้เลย
อาหาร
อาหาร bundle wrap ด้วย เอา bundle wrap ไปด้วย
เออเห็นเขาบอกว่าอะไรนะ
อะไร
มันมี skin สำหรับ item uncompromise แล้วดิไหนลองดูจิ
เออ ไหนสิ
ไหนกด
ไหน งอ
ว้าว
เคิร์ดอัลต้า
มีกี่อัน มีอันเดียวมีแค่
โอ้มีลายเดียว
skin เดียวแล้วของอย่างอื่นมี skin ไหมวะ
ของอย่างอื่นมีอะไรบ้างอะ
Bug Zapper มี skin ไหม
มีนอล็อกเนี่ยนอล็อก
จุดไฟนะครับ
เดี๋ยวมืด โอ้เปียก
ไหนทำ
ซ่อมก่อน ให้ทำอีเวนต์โอ้ยฟ้าผ่าโอ้ใจหายเลย
อะไรวะ
เกาะหนังหมูมาก่อน
อะไรมา
โอ้ยฝนกบเงา
ไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะ
กบเงาเหรอกบเงาใช่ไหมไม่รู้แต่เมื่อกี้กูเห็นกบ
ฝนกบหรือกบเงา กูเห็นกบแน่ๆเหมือนกัน
ใช่ผมเห็นกบเหมือนกัน
แป๊บนึงนะ ไฟ
เฮ้ยเดี๋ยว กบจริงไอ้เชี่ยกบจริง
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่มันกบของจริง
เดี๋ยวพี่เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
เฮ้ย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 อะไรมาอะไรมาอะไรมาไม่รู้
พี่
เต็มเลยเต็มเลย
กบเต็มเลยไอ้เชี่ยผม
อะไรไม่รู้อะไร
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไอ้เชี่ยเสียงอะไรอะ
อะไรไม่รู้ที่พื้นน่ะมึงเห็นเลือดหนึ่งไหมน่ะมึงเห็นเลือดหนึ่งไหมน่ะ
เออเห็น เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่รู้หลุมดูด
เมื่อกี้มีเสียงแปลกๆอะไรอะไรอะไร
กู
ไหนเชี่ยอะไร
โอ้กูตาย
เฮ้ย What
อ้าวเซิร์ฟระเบิดเลย
อ้าว เออ
ระเบิดกูโดนหลุมดำดูด
เออใช่แต่เมื่อกี้ที่แปลกคือแบบตอนแรกผมเอ้ยเชี่ยเหมือนกูได้ยินเสียงเพลงอะไรแปลกๆมันลอยตามมาอยู่ในสายฝนน่ะ
จริงเหรอ
จริงมันได้ยินเสียงเพลงเหมือนแบบตึ้งตึงตึ้งที่มันไม่ใช่เพลงประกอบใน Don't Starve แน่ๆอะเออ
จริงเหรอวะนี่กูไม่ได้เปิดเพลงไว้ไงกูเลยไม่รู้
จริงผมได้ยินเสียงอะไรแบบลอยๆมาตามแบบปนๆกับฝนน่ะที่มันไม่ใช่เพลงใน Don't Starve แน่ๆไอ้เชี่ยขนลุก
What
อีกแล้วแม่งเอ๊ย ไอ้เชี่ย Night Terror มึงอัปเดต
Night Terror แม่ง
แม่งเอ๊ยมึงของจริงไอ้สัส
น่ากลัวจริงว่ะ มันดึงความน่ากลัวของ Night Event กลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นเลย
คือเมื่อกี้ถ้าเสียงฝนไม่ดังแม่งน่าจะได้ยินชัดกว่านี้แต่ที่แน่ๆคือเหมือนได้ยินเสียงเพลงประกอบแปลกๆที่ไม่ใช่ใน Don't Starve แน่ๆอะเมื่อกี้
โหเอาว่ะไอ้เหี้ย time travel อ่ะ กลับมาตอนเช้าเมื่อกี้หลุมดำนี่คือกูทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยจริงๆ
เหี้ย มึงเอาตายเลยอะเอาตายแบบเอาตายจริงๆอะ
มันแบบดูดไปเลยแล้วมันมีตัวเหมือนอะไรไม่รู้เม็ดเม็ดมันเป็นเหมือนเห็บอ่ะมันวิ่งไล่กูน่ะแล้วคือความเร็วในการดูดปีนี่คือเร็วมากอ่ะเร็วมากอ่ะจริง
เอามาแล้วฮะ
รอดูในวิดีโอเลยแม่งเร็วมากแม่งเอ้ยนี่แค่เปิดมานี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยกูตายแล้วอ่ะโอเคมาเต็มตัวเต็มตัวเต็มของให้เรียบร้อยแล้วก็ไปหาของใต้ดิน Bug Zapper ที่โดน nerf ไปแล้วโอ้เครียดเลย
โดน ไม่สิต้องพูดว่ามันฝรั่งอะโดน nerf
มัน nerf มันฝรั่งอย่างเดียวเหรอ
ไม่รู้ครับแต่มันฝรั่งอะแม่งเติมได้แค่ 4% น่ะทั้ง Bug Zapper ทั้งไอ้ Morning Star มันเติมด้วยมันฝรั่งได้แค่ 4% น่ะ
โอ้แย่ว่ะ นี่มันมีผลระดับหนึ่งเลยนะเฮ้ยเสียงหมาสัตว์เสียงหมา โอ้ come on man
มึง
เตรียมตัวให้พอโอ้กับดักบางตาไปอีกแล้วมาเร็วมาเร็วออกมา
โยสตาร์ทเครื่องบีบแทงอยู่
เร็ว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 
กับดักเริ่มบางแล้วโอ้ยตายแล้ว
บางมากโอ้วานชิบหายแล้วโอ้
โอ้ยสัตว์
เร็วเร็วฆ่ามันเร็ว
ทำอยู่
โอ้
600
โอ้ชิต
200
อ้า
ไอ้เหี้ยแข็ง
ฟ้าผ่า เฮ้ยเฮ้ยวางตายวางตายแล้ววางตายแล้ว
บีบแทงออกมาจากตรงนั้น
วางตายแล้ววางตายแล้ว หนี หนีโอ้โหฟ้าผ่าโอ้ my god โอ้ระวังหวดหวดเร็วหวดเร็วฮิวฮิวโอ้เกือบตาย
โอ้โอ้
หมาไฟฟ้าตายตายโอ้
โอ้โอ้
โอเคโอเคเฮ้ยมุดกูดไม่เอาไม่สู้ไม่อยากสู้
เฮ้ย อย่าไม่เอาอย่าไม่เอา
เฮ้ยช่างแม่งไปเลยหนีเลยหนีเลยช่างมันช่างมันไม่ยุ่งไม่ยุ่งไปไปไปอย่างน้อยสุดเราต้องเคลียร์ใต้ดินแล้วอะตอนเนี้ย มันเหลืออีกนิดเดียวเราทำโอบทำแกนมาไปยังวะ เฮ้ยอ๋อมันมีรู้สึกว่ามันจะมีของ
ยังไม่ได้ทำเลยครับ
item ใหม่เข้ามาเยอะเลยนะครับผมนี่ไง rat mask โอบหน้ากากหนู what ทำอะไรได้อะเฮ้ยมี skin นี้ด้วย
เอาไว้ก่อน
มี skin Plague Mask ด้วยโอ้โหโคตรเท่อะไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้แค่นี้ก่อนก็ได้ไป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 
ลงฝั่งไหนอะ
จะลงรูน่ะตรงข้างบ้านนี้นี่ใกล้สุด
คือเราหา tentacle เลยอะเออเทนทาพิลล่าอย่างเดียวเลยตอนนี้
ไปหา tentacle อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอาวัวไปด้วยแล้วกัน
บ้านกระต่ายที่เหลือแต่ตอตะโกเนี่ยก็เจ็บปวด
ทำอะไรไม่ได้ไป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 อย่าเสียเวลาครับ
แป๊บนะเช็คก่อน
เห็ดฟ้าเห็ดฟ้า
ใน map ตรงไหนมีเทนทาพิลล่าบ้าง
เทนทาปิล่าตรงไหนเราเคยไปแล้วบ้าง
เราแทบไม่เคยตีเลยสักที่อะเฮ้ยเฮ้ยกูหนาวเหรอเดี๋ยว
มันยังเป็นต้นฤดูหนาวอยู่อะ
โอ้ยเชี่ยดับแล้วไอ้เชี่ยโอ้ยไม่ไหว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 เดี๋ยวหาที่โล่งๆหน่อย
ทางนี้ทางนี้นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มามามาจุดเลยจุดเลย
ลงลงสิวะไอ้เชี่ยเปียกร้อยเปอร์
เฮ้ยน้ำอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวใต้ดินหน้าฝนมันดุขนาดนี้เลยเหรอวะ
เปียกสัตว์อะ
ไม่มีหมวกไม่ไหวแล้วเนี่ยหาเลยครับเทนตาบิล่าตรงนี้ใช่ไหมโอเคไป ต้องถือไอ้นี่ไปอย่างเดียวปะถือ lantern ดีกว่าปะ
คือ lantern ครับ
ไปทางนี้ทางนี้
ถ้าเดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยตรงนี้อ้าวไอสัตว์แม่งเกิดใหม่แสดงว่าโอเคยมาแล้วสู้แล้วหรือเปล่าตรงเนี้ย
ตรงนั้นเหรอเออถ้าเคยมาเออเหมือนผมเคยลงไปแล้วที่นึงอ่ะแสดงว่าตรงนั้นไม่ใช่เพราะว่าที่ที่ผมไปไม่ใช่
โอเค ตรงนี้มีที่นึงไปดูตรงนี้ก่อนก็ได้ปะจ้างกุ้งหินให้มันช่วยตีได้ป่าวะแถวนั้นมีกุ้งหินไหม
ไม่รู้เลยครับกุ้งหินมีแค่ไม่กี่ที่เองนะ
นี่ไงเต็มเลยเนี่ย อ๋อนี่ไงตีมันแล้วก็ให้ตัวเล็กตีไง
ตรงนี้ตี โอเค
เออ big brain ว่ะโอ๊ยไอสัตว์โอ๊ย
ตีมันสิ
ตีดิ โอ้ stun lock โอ้ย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 โอ้เกาะแม่งหายเร็วมากอีกทีเดียวอีกทีเดียว ตีตายแล้วตายแล้วตายแล้ว stun lock เลยเกือบตาย ไฟ
ตายเถอะ
อยู่ไหน
อ่ะผมโดดไปแล้วนะ
ใช่ไหม
แป๊บแป๊บแป๊บไม่ใช่ แม่งใกล้กันนิดเดียวเอง
ตรงนี้จุดหนึ่งอะ นี่ อ่ะตี แป๊บนึงนะ เกาะกูแม่งจะแตกอะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่รอกูเลยโอ
เอาโทษ
ไอ้ห่ากูบอกยังไม่ได้บอกให้ตีเลยกูเตรียมของอยู่ไหมล่ะ
เอาก็บอกตี เอาก็พี่พูดว่าตีตี
ยังโห
พี่บอกผมได้ยินเลยพี่บอกตีตีอ่ะเออ
กูบอกแล้วเหรอวะ ไอ้ห่า
บอกพี่พูดเลยว่าเอาตีตี
กูยังไม่ได้ตีกูยังไม่ได้เตรียมของเลย
พี่พูดว่าตีตีผมก็นึกว่าเอาให้ผมตีก่อนเลย
โอ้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  stun lock เออตายตายตาย โทษโทษโทษแล้วกัน กูอาจจะเผลอพูดไปก็ได้ ไม่ใช่ตรงนี้
ไอ้เชี่ยบึง เอาจริงๆนะ ไม่เห็นบึงใน Together มาแบบในถ้ำของ Together มาเป็น
นานแล้ว นานมาก อันนี้ป่าเห็ดเขียว
นานเลย
อันนี้ข้างหน้าเดินตามทางไปเรื่อยๆ จะเจอรังโททูแล้ว จะเจอจุดที่มีโททูแล้ว
เดี๋ยวโทษทูอยู่ข้างๆเรา
โททูอยู่นี่ โททูอยู่ตรงนี้
มีรังแมงมุมถ้ำอ่ะ จะตีเอาฟอสซิลเลยไหมล่ะตรงเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน เอาไปหาจุดก่อน เดี๋ยวขากลับค่อยเอาฟอสซิลไปแล้วกัน พูดถึงนี่เราไม่เจอ hut เลยนะ
ถ้ามี hut มันจะง่ายกว่านี้มากเลย
Everything gonna be ไดจบุเลย อีกทีนึง โอเค ไป ไม่ใช่ไอสัตว์ไม่ใช่เยอะมากแล้ว มีตรงนี้แต่ตรงนี้แม่งเดินทางยากมาก
Hello, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ย เจอ เจอแล้ว
ฮะ
เจอ hut แล
ฮะ โอ้โห
้ว โอ้โห
เร็ว อัปเกรดเลย
hut โอ้โห รู้ไหมฉันคิดถึงนายมากเลย hut let's go เออไป
ไป
เอาว่ะ โอ้โห ทุกคนครับในที่สุดแล้วเล่นกว่าเกือบ 400 วันนะครับ ในที่สุดเราก็เจอ hut สักที งั้นก็ต้องกลับไปตรงบ้านปะไปดูเลย เบ็ดเสร็จนี่ถ้าตรงบ้านใช่นี่จบเลย <laughs> ตีอยู่ใกล้ๆ hut ไว้ อีกทีนึง โอเค อ่ะมาฮะ ลองดูใช่นี่จบเลยนะ ใช่ว่ะโอ้
แม่งเอ้ย
โอเคดีแล้ว ใกล้บ้าน
ใกล้เยี่ยมโอเค
แป๊บนึงนะกูลงกลับไปเอากระดิ่งกัน ใกล้บ้านแบบไอเชี่ยคือไปชดเหมือนไปชดอ่ะ ฐานข้างบ้านเราคือทางไป Ancient Gateway